สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโจทย์ความน่าจะเป็น มีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวธิตาลีสวนทะเลเลขที่ 11 2. นางสาวนันทิชาขอเหนี่ยวกลางเลขที่ 12 3. นางสาวนิสามณีป้องศรีดาเลขที่ 13 4. นางสาวสุวนิดาสิวกสังเลขที่ 19 และ 5. นางสาวอาริยากำแหงนาเลขที่ 21 ค่ะ ตัวอย่างโจทย์มีดังนี้ค่ะ กล่องทับใบหนึ่งบรรจุบัตรรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเดียวกัน 10 ใบ บัตรแต่ละใบมีหมายเลขกำกับ บัตรละ 1 หมายเลขคือ 1 2 3 ถึง 10 ค่ะ สุ่มหยิบบัตรจากกล่องทึบนี้มา 2 ใบพร้อมกัน จงหาความน่าจะเป็นค่ะ ซึ่งกลุ่มของพวกเราได้ยกตัวอย่างข้อมา 3 ตัวอย่างค่ะ ข้อ 1.1 นะคะ ได้บัตรทั้งสองเป็นจำนวนคู่ 1.2 ได้บัตรที่มีหมายเลขที่มีค่ามากกว่า 5 ทั้งสองใบ 1.3 ได้บัตรใบเดียวเท่านั้นที่มีรากที่ 2 เป็นจำนวนเต็มค่ะ
วิธีทำ ให้ S แทนปริภูมิตัวอย่างของการสุ่มหยิบบัตรสองใบพร้อมกัน จากกล่องทึบใบหนึ่งที่บรรจุไว้10ใบ คือ 1 2 3 ไปเรื่อยจนถึง10 จะได้ ns เท่ากับ c 12เท่ากับ10แฟกส่วนด้วย8แฟกคูณ2แฟกเท่ากับ45
เหตุการณ์ที่ 1.1 ได้บัตรทั้งสองเป็นจำนวนคู่ ให้ E1 แทนเหตุการณ์ที่หยิบได้บัตรทั้งสองเป็นจำนวนคู่ จะได้ NE1 เท่ากับ C52 เท่ากับ5แฟกหารด้วย5ลบ2แฟกคูณด้วย2แฟกเท่ากับ10ดังนั้น PE1 เท่ากับ NE1 ส่วน NS เท่ากับ10ส่วน45เท่ากับ2ส่วน9
1.2 หาความน่าจะเป็นที่ได้บัตรที่มีหมายเลขที่มีค่ามากกว่า 5 ทั้งสองใบ ให้ E2 แทนเหตุการณ์ที่หยิบได้บัตรที่มีหมายเลขมีค่ามากกว่า 5 ทั้งสองใบ จะได้ NE2 เท่ากับ C52 เท่ากับ5แฟกส่วนด้วย3แฟกคูณ2แฟกเท่ากับ 10 ดังนั้น PE2 เท่ากับ NE2 ส่วนด้วย NS เท่ากับ10ส่วน45 ตัดทอนแล้วก็จะเหลือ2ส่วน9ค่ะ
1.3 ได้บัตรใบเดียวเท่านั้นที่มีรากที่สองเป็นจำนวนเต็ม ให้ E3 แทนเหตุการณ์ที่หยิบได้บัตรใบเดียวเท่านั้นที่มีรากที่สองเป็นจำนวนเต็ม จะได้ NE3 เท่ากับ C31 คูณ C71 เท่ากับ3คูณ7เท่ากับ21 ดังนั้น PE3 เท่ากับ NE3 ส่วน NS เท่ากับ21ส่วน45เท่ากับ7ส่วน15ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ